ตะกรุดโสฬสมงคลเนี่ยครับ จากวัดสะพานสูงเนี่ยเป็นตะกรุดที่น่าใช้ที่สุดแล้วครับ มันคือเครื่องรางของขลังที่เป็นสุดยอดของเมืองไทยแล้วนะครับ เพราะว่าตัวพยัญโสฬสเนี่ยมันมีพุทธคุณรอบด้านนะครับ แล้วเขายังอยู่ในระดับเทวดาปกปักรักษาด้วยนะครับ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินเนี่ยคือสมญานามของตะกรุดนะครับ ของตะกรุดโสฬสมงคลนะครับ แล้วก็เขามีพุทธคุณที่แตกต่างจากพระเครื่องเครื่องรางอย่างอื่นด้วยนะครับ ตรงที่ว่าเขาจะสามารถปกปักรักษาผู้ที่ถือครองนะครับ แล้วก็คนรอบตัวเขาได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับเทวดาไง เทวดาเทพรักษ์นะครับ ส่วนดอกเนี่ยนะครับจะเป็นของหลวงพ่อทองสุขสายวัดสะพานสูงยุคกลางๆหน่อย แล้วก็ออกมันหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นการกลิ้งผงนะครับ เป็นการกลิ้งผงนะครับ เนื้อทองแดงนะยันโสฬสเนี่ยนะครับ อย่างน้อยชีวิตเราเนี่ยควรจะมีสักดอกหนึ่งนะครับ ยิ่งเพื่อนที่มีครอบครัวอันเป็นที่รักเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เป็นประจำนะ หรือมีอาชีพที่ต้องเสี่ยงภัยเป็นหมู่คณะก็ไปนะครับ นี่คือที่สุดของเมืองไทยแล้ว ลองดูนะครับ ตะกรุดโสฬสมงคลหลวงพ่อทองสุขสายวัดสะพานสูง